สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนกับดิฉันสุชาดานิ่มนวล รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนของทุกเหล่าทัพนะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลา 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกา วันนี้ยังมีหลายภารกิจที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมด้วย เริ่มต้นกันที่กองทัพบกกันก่อนนะคะ ยังคงเดินหน้าสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนสู้กับภัยโควิด -19 ค่ะ มณฑลทหารบกที่ 36 โดยกองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 36 ได้นำทหารจิตอาสาพระราชทาน พร้อมด้วยรถยนต์บรรทุกน้ำร่วมกับผู้ประกอบการร้านค้า ตลาดสด ตลาดการค้าพ่อขุนผาเมือง ร่วมกันมาร่วมทำความสะอาดพื้นถนนและริมทางของตลาด ภายในค่ายพ่อขุนผาเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ บริเวณมณฑลทหารบกที่ 36 เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือว่าโควิด -19 ส่วนมณฑลทหารบกที่ 35 ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักได้จัดชุดปฏิบัติการล้างสิ่งปนเปื้อนและชุดจิตอาสาพระราชทานทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ออกปฏิบัติการล้างสิ่งปนเปื้อนและทำความสะอาดในพื้นที่ภายในโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักเพื่อลดการสะสมของเชื้อโรคและเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะโดยใช้น้ำยาฆ่าเชื้อที่มีส่วนผสมของ 0.05% เบนซอลโคเนียมคลอไรด์ค่ะซึ่งก็เป็นไปตามที่กรมวิทยาศาสตร์ทหารบกแนะนำเพื่อสร้างความปลอดภัยอุ่นใจให้กับผู้ที่มาใช้บริการโรงพยาบาลด้วย
อย่าลืมนะคะ หากมีไข้สูงร่วมกับอาการไอ เจ็บคอ มีน้ำมูกหายใจลำบาก ให้รีบไปพบแพทย์ตรวจหาเชื้อโควิด -19 เพื่อความไม่ประมาทค่ะ
เรามีภัยที่เกิดจากโรคอุบัติใหม่รวมถึงวาตภัยนะคะแน่นอนล่ะค่ะทหารก็ไม่เคยทอดทิ้งประชาชนนะคะล่าสุดก็ได้นำทหารจิตอาสาไปช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยแล้วค่ะ กองพันทหารม้าที่ 28 กองพลทหารม้าที่ 1 ได้จัดกำลังทหารจิตอาสาบรรเทาสาธารณภัยจากกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารม้าที่ 28 กองพลทหารม้าที่ 1 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เสนารักษ์และยุทโธปกรณ์รถยนต์บรรทุก FTS รถครัวสนามลงพื้นที่เข้าไปให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุวาตภัยค่ะพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่พัดถล่มบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ตำบลน้ำชุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์มีบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายจำนวน 13 หมู่บ้านรวม 152 ครัวเรือน วันนี้ก็ได้นำรถครัวสนามออกตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบเลี้ยงให้กับเจ้าหน้าที่ที่มาร่วมกันทำความสะอาดเก็บเศษขยะและรื้อสิ่งปลักหักพังภายในบ้านเรือนของผู้ประสบภัยพิบัติในครั้งนี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่เสนารักษ์ให้บริการทางการแพทย์ในเบื้องต้นยังได้แจกจ่ายยาสามัญประจำบ้านเยี่ยมสอบถามอาการของผู้ประสบภัยพิบัติผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยพิบัติด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของศิลปินแรปเตอร์ชื่อดังคุณซีดีค่ะหรือว่ากันทีปิติทันนะคะจากเวทีคอนเสิร์ตแล้วชีวิตเนี่ยต้องพลิกผันเข้ามาสู่รั้วทหารตลอด 5 เดือนที่ผ่านมาน้องได้รับประสบการณ์อะไรบ้างนะคะแล้วก็ครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายเนี่ยเขาภาคภูมิใจอะไรบ้างติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ผมพูดว่าซีให้คุณพูดว่าดีเอ้าซี ซี ถ้าผมพูดว่ากันให้คุณพูดว่าทีเอ้ากัน กัน
น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มให้สักนิดส่งซิกให้สักหน่อย we ten fucking lit we damn boy แล้วนี่เธอเมาหรือยัง
คุณผู้ชมคะเราได้เห็นผลงานของนักร้องนักแสดงคนนี้มามากมายในอาชีพที่เขารัก จนวันนี้ค่ะเขาได้รับอีกบทบาทหน้าที่หนึ่ง นั่นก็คือการเข้ามารับราชการเป็นทหารกองประจำการ จากวันนั้นนะคะที่เขาจับสลากได้ใบแดง จนถึงวันนี้นะคะที่เขามาเป็นรั้วของชาติ บทบาทหน้าที่นี้ทำให้ซีดีได้เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงได้ให้อะไรกับเขาบ้าง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับพลทหารซีดีกันทีปิติทันหรือซีดี GT กันค่ะ ซีดีคะก่อนเข้ามาเป็นทหารเนี่ยเราทำอะไรมาก่อน
ครับ ก็ก่อนหน้านี้เป็นแรปเปอร์ครับแล้วก็เป็น นักแต่งเพลงครับ
ค่ะ
เป็นนักแสดง
โอ้โห
ครับประมาณนี้ครับ
แสดงว่าชีวิตก่อนเข้ามาเป็นทหารก็อีกสไตล์หนึ่งเลยจนวันนี้เข้ามาเป็นทหารรับใช้ชาติ
ครับ
ทีนี้การเข้ามาเป็นทหารได้เปลี่ยนแปลงอะไรจากพลเรือนคนหนึ่งมาเป็นพลทหารบ้างคะ
ก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากๆน่าจะมีความเป็นระเบียบมากขึ้นครับเพราะว่าปกติเราค่อนข้างทำอะไรแบบฟรีสไตล์
อ่ะฮะ
ตามใจตัวเองแล้วก็อยากทำอะไรก็ทำไม่อยากทำอะไรก็ไม่ทำแต่ว่าอยู่ที่นี่ก็คือต้องทำเหมือนกับทุกคนครับเหมือนกับเพื่อนๆทหารทุกคนแล้วก็
ค่ะ อ่า
ทุกวันเนี่ยจะทำเหมือนเดิมตลอดก็จะฝึกในเรื่องระเบียบวินัยแล้วก็เราต้องรวดเร็วอะครับแล้วเราก็ต้องแบบเหมือนฝึกร่างกายเราให้แข็งแรงขึ้นด้วยครับ
ค่ะ อ๋อก็แสดงว่าการเข้ามาเป็นพลทหารเขาก็จะมีระเบียบปฏิบัติประจำวันให้เราได้ปฏิบัติกันเนาะก็แตกต่างจากชีวิตเดิมที่มีตารางงานก็จริงแต่ว่าตารางงานของการเป็นนักแสดงกับการเป็นพลทหารก็จะไม่เหมือนกันคนละแบบกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่เหมือนกัน ครับ ต้องตื่นตี 5 นอน3 ทุ่ม
ค่ะ
ปกติอยู่บ้านก็นอน6 โมงเช้าอย่างเงี้ยครับแล้วก็นอนบ่ายอะไรเงี้ยครับแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตตอนกลางคืน
ไปทำงานจนดึก อ๋อ ค่ะก็เปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าเราก็สามารถปรับตัวได้ถูกไหมนี่เข้ามาประจำการเป็นระยะเวลากี่สัปดาห์แล้วคะ
ตอนนี้10 สัปดาห์แล้วครับฝึกเสร็จแล้วครับ
ก็ฝึกเสร็จในขั้นต้นของการเป็นทหารกองประจำการ
ใช่ครับ
ค่ะทีนี้การเป็นทหารกองประจำการเนี่ยจะเห็นได้ว่าได้อะไรมากกว่าที่เราคิดไว้ตอนต้นเนาะแต่พอเราเข้ามาสัมผัสเองแล้วเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ทีนี้สามารถต่อยอดอาชีพการทำงานของซีดีในชีวิตจริงได้มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะ
ผมว่าน่าจะได้กับทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาเพราะว่าอย่างแน่ๆคือได้ระเบียบวินัยแล้วก็
ค่ะ
อะไรที่เราไม่อยากทำหรือว่าเราไม่เคยทำเราก็ได้ทำที่นี่ครับแล้วก็
ค่ะ
การใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยครับแล้วก็เห็นความเป็นส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวครับอันสิ่งนี้น่าจะได้กันเยอะครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่หาจากข้างนอกไม่ได้หาจากที่ไหนไม่ได้แล้วเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายสุดท้ายแล้วค่ะอยากจะให้ซีดีฝากข้อคิดให้กับน้องๆที่สนใจอยากจะเข้ามาเป็นทหารกองประจำการหรือว่าอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจก่อนที่จะเข้าตรวจเลือกเป็นทหารกองประจำการค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จริงๆแล้ว ก่อนหน้าที่จะเกณฑ์ทหารเนี่ยครับเราก็มีตัวเลือกให้เลือกเยอะครับถ้าเกิดตั้งแต่เด็กก็คือเรียนรดก็ได้
ค่ะ
หรือว่าถ้าโตมาหน่อยเรียนจบปริญญาตรีก็สมัครก็แค่6 เดือนจับโดนแค่ปีเดียว
ก็เทียบวุฒิ ค่ะ
หรือว่า เรียนม.6 ก็สมัครปีหนึ่ง โดนก็อาจจะ2 ปีนะครับเรามีทางเลือกตั้งนานแล้วแต่ว่าถ้าเกิดใครโดนใบแดงเนี่ยผมว่ามันก็ได้ประสบการณ์อะไรเยอะแล้วก็มีสิ่งที่หลายๆอย่างที่ไม่เคยทำแล้วต้องทำแน่นอนแล้ว
ค่ะ นะคะ ค่ะ
ก็จะทำให้เราแบบเป็นผู้ชายแบบเต็มตัวมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
มีความเป็นผู้นำมากขึ้นแล้วก็ มันทำให้เราเป็นคนที่มีคุณภาพมากขึ้นในสังคมครับ
ค่ะอะไรที่ไม่เคยทำวันนี้เราได้มาทำเองและสุดท้ายเราสามารถทำมันได้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จและเป็นความภูมิใจของตัวเราเองรวมไปถึงครอบครัวแล้วก็แฟนคลับของซีดีด้วย
ใช่ ครับ
ค่ะและนี่นะคะคือบทบาทหนึ่งของพลทหารค่ะที่จากชีวิตพลเรือนเข้ามาเป็นพลทหารซีดีพลทหารกันทีปิติทันค่ะ
เห็นไหมคะว่าการเป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิดนะคะหมดเวลาแล้วกับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
Get out of your head, young one. Don't let the fear consume you. Wander as far as you wanna go and use that light to follow through. We are the ones to pretend, but we are the ones to never Given no matter what the world throws at us, you always have me, and I have you. Don't speak a word of regret, your defeat won't go unnoticed. Fear is the only real danger, so don't let it break your focus. Takes so much to get out of bed. It's hard to forgive, but don't you forget, no matter what the world throws at us, you always have me, and I have you. I have you.